ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานแปลงใหม่นะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอคลองหาด นะครับ เป็นงานขุดทำโคกหนองนา นะครับ ที่แปลงนี้นะครับเดิมเป็นสวนปาล์มนะครับ ก็มีต้นปาล์มอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาทำการปรับพื้นที่นะครับ ก็ยังคงให้มีสวนปาล์มไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้ ยังคงเป็นสวนปาล์มเหมือนเดิม แต่ว่าเขายังเน้นอยากให้มีต้นไม้เพื่อที่จะได้เป็นร่มเงา นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับว่า ทำอะไรกันบ้างนะครับ ในเนื้อที่แปลงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 9 ไร่เศษๆนะครับ บริเวณช่องทางช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นร่องน้ำ นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับจะเป็นคันล้อมนะครับ ซึ่ง ก็ยังคงมีปาล์มไว้อยู่นะครับ จะได้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ แล้วก็มันใบเนี่ยมัน ต้นเนี่ยมันอายุ หลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นใบมันใหญ่แล้วก็ยาว แล้วก็เป็นร่มเงาให้กับ ช่องทางที่จะเป็นในส่วนของคันล้อมหรือว่าทางเดินของเรานะครับ มันก็จะเป็นร่มตลอดนะครับทำให้ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ ในเนื้อที่แปลงนี้นะครับ ส่วนร่องน้ำนะครับ เราก็ทำเป็นร่องน้ำฟรีฟอร์มนะครับ โค้งเว้า นะครับ รูปทรงของร่องน้ำนะครับ รูปทรงของบ่อน้ำนะครับ ตัวคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงธรรมชาตินะครับฟรีฟอร์มนะครับ ส่วนตัวคันล้อมนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงตามแนวของร่องน้ำไปนะครับ หรือว่าตามแนวของต้นปาล์มนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็ ทางอย่างที่นะครับเขาก็มีความตั้งใจนะครับว่าอยากจะยังให้มีต้นปาล์มอยู่นะครับ เลยทำให้เราไม่ได้เอาต้นปาล์มออกทั้งหมดพื้นที่นะครับทำให้ถ้าเรามองจากภาพมุมสูงเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นในเรื่องของแนวร่องน้ำนะครับ ที่เราจะต้องขุดนะครับ อาจจะมองภาพไม่ออกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นวิดีโอนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าพื้นที่แปลงนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูก่อนนะครับ ขนาดของบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อลูกใหญ่นะครับขนาดของบ่อน้ำนะครับที่แปลงนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ800ตารางเมตรนะครับหรือว่า2งานนะครับความลึกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับ ความลึกของบ่อน้ำนะครับส่วนโคกนะครับตัวโคกนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ600ตารางเมตรนะครับหรือว่า1งานครึ่งนะครับเป็นโคกตัวใหญ่ นะครับส่วนโคกตัวเล็กนะครับก็นิดหนึ่งนะครับประมาณครึ่งงานนะครับโคกตัวเล็กนะครับทั้งหมดนะครับก็จะมีบ่อน้ำนะครับมีคลองไส้ไก่นะครับมีโคกนะครับแล้วก็มีพื้นที่ทำนา นะครับมีคันล้อมรอบที่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น EP แรกนะครับเราจะเอามาให้ได้เห็นขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมา พาชมรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่า หลังจากคลิปนี้จบไปแล้วนะครับคลิปหน้าเนี่ยเราจะได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับว่า มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากที่ได้ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับเรื่องของรูปแบบนะครับที่แปลงนี้นะครับก็ทางเจ้าของที่นะครับออกแบบขึ้นมาเองนะครับโดยส่วนมากนะครับงานผมนะครับลูกค้าจะเป็นคนออกแบบเองนะครับทีนี้นะครับเมื่อลูกค้าออกแบบมานะครับว่าอยากได้บ่อขนาดเท่านี้นะครับอยากได้โคกขนาดเท่านี้นะครับแล้วก็อยากได้คันล้อมกว้างขนาดเท่านี้นะครับ เราก็มาคำนวณให้ลูกค้านะครับว่าถ้าลูกค้าจะทำโคกนะครับสมมุติว่าอย่างแปลงนี้นะครับเขาต้องการทำโคกขนาด600ตารางเมตรนะครับทีนี้เขาต้องการทำคันบ่อด้วยคันบ่อเขาต้องการกว้าง3เมตรนะครับให้รถยนต์วิ่งรอบคันบ่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องขนาดบ่อนะครับเราก็ต้องมาปรับกันหน่อยนะครับก็มาปรับนะครับเรารู้แล้วว่าเขาต้องการรูปทรงของบ่อน้ำแบบนี้นะครับเราก็ทำรูปทรงแบบนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็มาดึงขนาดแล้วก็มาเช็คว่า เท่าไหร่ต้องขนาดเท่าไหร่มันถึงจะพอนะครับเราก็ทำให้มันพอนะครับทำให้มันพอดีกับสิ่งที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อ บ่อน้ำ เราได้ปริมาณมาแล้วนะครับว่าต้องเป็นบ่อขนาดเท่านี้ดินถึงจะพอทำโคกนะครับทำ คันบ่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูร่องน้ำว่า เขาต้องการทำคันกว้างเท่าไหร่ อย่างที่แปลงนี้นะครับ เขาต้องการทำคันกว้าง3.50 เมตรสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเราตัก ร่องน้ำ ตักร่องน้ำขึ้นมาทำคันกว้าง 3 เมตรนะครับ สมมุติตรงที่ 3 เมตรนะครับ ถ้าคันเรากว้าง 3 เมตรนะครับร่องน้ำเราเนี่ยน้องๆประมาณ3.50 เมตรนะครับ ความกว้างของร่องน้ำประมาณ3.50 เมตร นะครับ ความลึกก็ประมาณ1.50 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากว้างกว่า 3 เมตรขึ้นไปนะครับร่องก็จะใหญ่ขึ้นมา แต่ว่าอย่างที่แปลงนี้นะครับเขาล็อกสเปคไว้ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับร่องน้ำนะครับ เพราะว่าคันตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่3.50 เมตรสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่1นะครับ EP ที่2นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะครับว่าหลังจาก ผมตีลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแมคโครได้ทำงานเริ่มขุดบ่อขุดร่องนะครับ ผ่านไปเนี่ยนะครับหน้างานจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนนะครับร่องนงร่องน้ำต่างๆ ที่เราได้วาดเอาไว้นะครับ จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ EP ที่2นะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ